หลายเจ้าเนาะ
นูตานูมันเป้คนเป้นะ
กดเป็นนู้นนะ
เปียกกันก็ไม่ติด
พูดว่ามันแก้ว
ไม่รู้
ไม่ได้ก้าวมา
ไม่รู้เป็น
เป็นเป็นมาอยู่เนาะเฮนี่
มันจมดินแล้ววะ เม็ดเม็ดม่วงมัน
อ๋อเม็ดม่วงจะไม่ตัวทุกนะ
เม็ดเม็ดม่วงก็เม็ดมันไม่ไม่ทุกแต่ว่ามันก็เม็ดม่วงวันนี้มันก็ไม่แก่ก่อน ย่างอะไรแต่ไม่ ไม่มาก
ไม่ดอก
ไม่ดกแต่เลย
บอล ที่มันจุบิดกับเป็ด
นี่เราต้นตัวให้เผือกก่อนเลยนะ
ท้อนตะขาของเองก็ได้ไม่ปลื้อ
ของเองโรยอยู่ตานู้น
เออเดี๋ยวตามไปค่ะโอ้งามเนาะ
จูจูจู
งามนะ
กา
เออ
เอออย่างนี้
อ๋อในชูกันเลยที่ค่ะอ๋องามเนาะ
จูจูจู
นี่ถือว่าดอกไม้อะปะนี้
ดอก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 
ดอกไหมคะปะนี้นี่
ดอกค่ะ
อืม
ลงลงลง ก็ยอไปใกล้ที่โรงพยาบาลกันตังเรื่องว่าต้มไปใกล้ที่น้อง
อ๋อค่ะ
ไป
ก็นะ
เตรียมดิน
เอามาโรยโรย
ปุ๋ยมักคิดเลย
เนี่ยดินก้อนปลูกมันก็จะเป็นแบบนี้
ค่ะ
ต้องต้อง
อ๋ออืม
กันเพื่อแต่ดินเนี่ยตรงนี้มา
ค่ะ
ตั้งปีเลยปีเดียวตรงนั้นไง
ค่ะ
คุณมาเร็ว
ว่ามันต้นก็ไม่ใหญ่จริงอะ
ว่ามันต้นมาแล้ว
ไม่เร็ว
ว่ามันน่ะเนอะอ๋อ
ว่ามัน
เออเนี่ยแต่
เออ
คิดตั้งแต่
เรากุดไว้ได้จักเรียโลนุกตัง
ใกล้ตรงกันที่มามันเกี่
อันเนียน
อ๋อ
แต่ว่าปุ่นนี้มันใกล้หายแล้ว
คือส่วนใหญ่อันคืออ้วกกันได้แยกก็ได้
ก่อยอ๋อนอกจากว่ามีก้าวไปตะหมานแต่ว่านี่
อ๋อ
ถ้าเอาไปกินในบ้านในครัวเรือนนะเจ้ากะขนาดเนี้ย
ซึ่งเราก็เลยต้องกำหนดเอาเอาเอาขนาดนี้เลยนะ
นี่ประมาณโลงนะนะ
โลค่ะ
ประมาณโล
ปุ๋ยก็ใช้ปุ๋ยขอคนนี้นะ
ปุ๋ยกบปุ๋ยกบทำเป็นปุ๋ยมักเลย
ค่ะ
เอามาตรง
เอากี้หัวกับกี้หมูมา
แม่น้ำนะ อุ้ยแม่น้ำจังเก๋
อันนี้คนกาแกเนาะ
ไอ้คนเก๋อย่าวนตาคนเก๋ไอ้ตัวมันเก๋ตา
คนแก่คนแก่หนังด้วย
เออนี่เราแต่เดยเหมือนกันเลยนะ
เหมือนกัน
ก็
กูรอนี่
ปีแล้วได้แต่เดย
ก็ไม่ใจน้ำต้มนี่ได้ไปใจไป
อ๋อ
ไปตรงเบิ้ลจ้าเบิ้ล
รำเทเบิ้ลถึงไหม
ก็เราเราตรงเมื่อได้เนี่ย
ค่ะ
พอคนแก่ทำไม่รอด
ส่วนใหญ่ก็ตัดยางกันเลยนะ
ก็ตัดยางอะ
ลักคือตัดยาง
ตัดยาง
จิบเริ่ม
เนี่ยจีบเริ่มตึงโยกก็ยกแต่
โอ้ย
ยกโยกอะจึงก็ก็ก็ปราบกันเลย
ก็ไอ้ที่ทำดินเตี้ยนั้น
ของเจ้า
ปีแล้วได้นักกี่บาท
อืม ได้หลายบาทเลยหนู
อ๋อ โลกอ๋อนั่นโลแต่เดยอย่างนั้น
ก็เจ้าก็บอกก็ใกล้กันอาทิตย์
โอ้แป้งนะ
ยาไม่ได้ตัวตาย
ตายจัด นั่นแหละโอ้งามเนาะ
นี่ นี่ เยอะเลย
อ๋อเรียกชิ
ไม่ไงตุ้ง
ดึงยางเวอร์
รากมันมาค่ะ
อ๋อเออรากมันมา
ก็โกง
ในการดูแลตัด
หัวคาดใช่ไหม
รถไม่ง่ายว่ามันแบบนั้นนี่
รถไปเลยแบบนู้นมันมันแบบนึงเหรอเลย
อ๋อแบบไหน
ไอ้นี่มันมันก็เรียกบ่อน้อม
อันนี้ก็เรียกบ่อน้อม
ตอนขึ้นบน
นี่ นี่ค่ายได้เลยใช่ไหม
นั่นไม่รู้มันง่าย
ตอนนั้นนายโยดแต่ว่า
โยนก็ค่ายได้เหรอคะ
ไม่
ใกล้ดีอยู่ละตัวติ้นเลย
ถดติ้นใช่ไหมคะใช่ยถดติ้น
ใกล้ที่ตัวติ้นนั้นใกล้ดี
อ๋อโบชาวานชื่อเลยนะ
ถ้าไปทำในเมืองไงใกล้ดีนักเลย
ค่ะ เอออันนี้อันนี้เจ้าปอยเป็นเนียนลูกอะไรอะคะ
กระตากันค่ะ
อ๋อค่ะ
มันหมากัน
เตรียมต้น
เรียกว่าปลาไก่ ไก่ไก่อันนี้มดก่อน
ค่ะ
หมากกงปลาเรียวต้นหมากเก้ง
เออ
อยู่หน้าบ้าน
แต่
แกเคยปลูกกันเลยยายแต่ว่า
จังหวะใหญ่เคยปลูก
เคยปลูกแบบไหนอะคะนี้
ค่ะโอ้โหตัว
อ๋อ เออ
ว่านไหมว่าจบแล้ว
มันอ่อนอยู่เลย
ไหนครับ
มันมีสีม่วงด้วยนะเราใกล้ไต
พิมพ์เจอไข่สี
ตาจุกก็เรากับพันนี้
ใจไกลลุงนี่ปีนี้
มันตีหนึ่งในหนึ่งส่วนนู้น
แหล่งเงื่อนของฟิล์มกัน
ภาษาไทยดอกมันดีกว่ามันสวยอ่ะ
เก่งจังเลยครับ อะไรลูกมันแก้ว อะไรมันแก้ว
มือน้องเรามือ
ดึงขึ้น ดึงขึ้น ดึงขึ้น
เก่ง โอ้โหหันมาทางนี้
โชว์โชว์เลยโชว์เลย
มาเลยโอ้ช่วยช่วย
พี่นะคะช่วยช่วยพี่นะคะช่วยพี่นะคะ
ช่วยช่วยหน่อยโอ้โห มาเลย
มันจริงๆเด้ตามันตัวเด้
ถือรถว่าไงอ่ะวะ
แล้วเนื้อมันก็จะไม่เป็นเสี้ยน
อ๋อค่ะ
นี่วัวมันแก่แล้วเลย
อันนี้ว่านเมื่อ
คือแต่ว่าวัวใหญ่ๆก็ทำนุ่มเลยนะ แต่ถ้าว่าทำกับข้าวต้องใช้วัวเล็ก
ทำกับข้าวก็ได้
ว่าแกตั้ง
ไม่อ่อนแล้วเป็นปี
ๆเอาถอนเลยลูกถอน
แล้วก็ได้เจอ นี่เก่ง
อืมพิมพ์ที่พิมพ์เก็บมา
ลูกก็เลยนะว่าอันนี้
หวานมากเลยกินดู
ไอ้นู่นด้วยชอบนู่น
ที่เราเก็บได้แล้วนะคะ ที่พี่พิมพ์เก็บ